คุณผู้ชมครับคืนนี้ 2 ประเด็นนะครับจิวถูกทำร้ายบาดเจ็บหนักตกเป็นเป้าต้องกำจัดคุณผู้ชมคิดว่าจิวกับเทียนจะกลับเข้าสู่บ้านตระกูลซ่งได้ยังไงเขาจะกลับไปด้วยกันหรือต้องแยกกันแล้วขอคนละหนึ่งความเห็นเดี๋ยวกลับมาคุยกันขณะที่เจ้าสัวหม่านะครับจากภาพรวมที่ละครคุณชายช่องวัน31นำเสนอมามีความเป็นไปได้ที่ในช่วงท้ายเจ้าสัวหม่าจะสามารถโค่นตระกูลซ่งได้สำเร็จเราเริ่มจากเรื่องของจิวกับเทียนก่อนนะครับในระหว่างที่เขาหลบหนีออกจากบ้านตระกูลซ่งมาอยู่ด้วยกันเนี่ยใช่ว่าจะตัดขาดจากโลกภายนอกได้เลยจะมีกันแค่2คนมันก็ไม่ใช่ก็ต้องกินต้องใช้ต้องไปทำภารกิจต่างๆนะครับซึ่งจิวก็ถูกหมายหัวต้องกำจัด เนี่ย มีคนทำร้ายเขานะครับที่แขนนี่ก็เป็นบาดแผลใหญ่เลยเลือดนี่ออกเยอะแล้วพอเทียนเห็นนะครับตกใจสิเป็นห่วงสิยิ่งตอนนี้ยิ่งเป็นห่วงแบบรัวๆแสดงความรู้สึกได้แบบเต็มที่เลยคือตอนนี้มันเหมือนกับถาโถมเข้ามาทั้งในแม่ก็มองว่าจิวเนี่ยรู้ความลับต้วนซิ่ว ต้องกำจัด เจ้าสัวซ่งก็มองว่าเฮ้ยเป็นนักฆ่าเป็นคนของเจ้าสัวมาอาจจะต้องกำจัดหรือถ้าจับได้ ต้องเค้นอย่างหนักต้องสอบอาจจะต้องจับส่งทางการหรือเปล่าเพราะจิวเองก็อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตการสูญเสียของหลายคดีที่ผ่านมาด้วยนะครับ รวมทั้งเจ้าสัวหม่าก็อาจจะมองว่าเอ๊ะจิวทำไมทำนอกเหนือจากคำสั่งล่ะให้ไปสืบความลับเอ๊ะทำไมหลบหนีพาเทียนไปไหนมา และถ้าเกิดจิวคิดที่จะถอนออกจากภารกิจนี้นะครับดินว่ามันก็อาจจะยากนิดนึงเพราะละครปูทางมาให้น้องฟู่เนี่ยยังอยู่กับเจ้าสัวหม่าอย่างช่วยไว้ไม่ได้ถ้าเกิดจิวจะถอนตัวก็อาจจะถูกใช้เรื่องนี้ มาบีบบังคับเขาครับคุณผู้ชม ฉะนั้นรอติดตามอย่าพลาดนะครับว่าใครกันแน่ที่จะเป็นคนทำร้ายจิวพอออกมาในรูปแบบนี้นะครับมันจึงเป็นไปได้ยากมากเลยนะที่จิวกับเทียนจะกลับเข้าสู่บ้านตระกูลซ่งแบบปกติอ่ะดิมองว่าเขาคือถ้าเขาจะกลับไปด้วยกันน่ะต่อให้เขาคิดเรื่องอะไรมาสร้างสถานการณ์อะไรมาก็ตามอ่ะแต่ยังไงจิวก็ต้องถูกแยกหรือเปล่าไปสอบสวนมันเป็นไปได้ยากมากที่จิวจะมาอยู่ใกล้ชิดกับเทียนเรียนรู้งาน หรือช่วยงานต่างๆจะกลับมาเป็นปกติมันยากมากเพราะในสายตาของทุกคนน่ะจะมองว่าจิวเป็นคนของเจ้าสัวหม่า เป็นตัวอันตรายยังไงเจ้าสัวซ่งไม่ยอมครับมันไว้ใจไม่ได้ไงแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะจิวอ่ะจะไม่มีทางทำร้ายเทียนคนคนนี้จะดูแลปกป้องคุณชายเทียนอย่างเต็มที่ด้วยความรักที่บริสุทธิ์แต่มันพูดไม่ได้ไงมันจะไปบอกใครก็ไม่ได้เพราะมันคือความลับต้วนซิ่วที่รู้ไปแล้ว มันก็พังไงฉันก็ยังคงต้องปกปิดในจุดนี้ต่อไปซึ่งชีวิตของจิวก็ไม่ปลอดภัย ในแม่เนี่ยต่อให้ไม่รู้ว่าจิวเป็นคนของเจ้าสัวมาก็ต้องกำจัดเพราะรู้ความลับต้วนซิ่วจึงเป็นไปได้ยากมากเลยหรือมันถึงจุดที่เขาทั้งคู่ ต้องแยกกันแล้วครับ มาแสดงความเห็นคุยกันนะแต่มุมมองของนินมองว่ามันยากมากที่จะกลับไปแล้วแบบกลับไปด้วยกันแล้วปกติยากจริงๆครับในขณะที่เจ้าสัวหม่าครับคุณผู้ชมถ้ามองดูนะครับวันนี้ถือว่าเป็นจุดแตกหักครั้งใหญ่มากๆเลยนะ คือรอบที่แล้วมันก็นิดนึงละ ว่าใหญ่แล้วแต่รอบนี้ใหญ่กว่าเพราะเจ้าสัวซ่งบุกมาที่บ้านเนี่ย ทั้งพูดจาแล้วก็ใช้ปืนอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ยังจะซัดหน้าเจ้าสัวหม่าไปอีกหลังจากนี้ดินเชื่อว่าเจ้าสัวหม่าจะกระทำการที่ อาจจะไม่เห็นหัวพี่ใหญ่อีกแล้วก็ได้ครับอย่าลืมนะครับว่ากฎของสมาคมห้ามังกรเนี่ย ตัวของเจ้าสัวซ่งที่ขึ้นมาเป็นผู้นำได้เพราะ อำนาจบารมีที่มี ความรวยเขารวยที่สุดนะในบรรดาผู้นำตระกูลทั้งหมดอะรวยที่สุดและบรรดาสมาชิกที่มาร่วมกันเนี่ยโหวตให้เขาเป็นผู้นำ ซึ่งกฎระบุเอาไว้ชัดนะครับว่า คนที่จะสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าสมาคมห้ามังกรน่ะ ต้องเป็นทายาทหรือว่าลูกชายคนโตของผู้นำคนเดิมก็คือตอนนี้เป็นตระกูลซ่งเท่ากับเทียน คือผู้ที่จะเป็นหัวหน้าสมาคมห้ามังกรคนต่อไปซึ่งมันจะเป็นแบบนั้นแล้วแต่ตามกฎเนี่ยก็ระบุไว้อีกนะครับคุณผู้ชมว่า ถ้าเกิดทายาทคนนั้นน่ะทำเรื่องเสื่อมเสียสร้างความอับอายให้กับสมาคมห้ามังกร บรรดาสมาชิกที่เหลือซึ่งตอนนี้เหลือกี่คนครับเหลืออีก3คนก็คือเจ้าสัวมาชัยเสี่ยวถงแล้วก็เจ้าสัวสุน สามารถที่จะปลดทายาทคนนั้นได้เลยนะ แล้วคัดเลือกแต่งตั้งทายาทคนใหม่ นี่แหละเรื่องต้นซิ่วนี่แหละมันมากเพียงพอครับเพราะละครปูทางมาตลอดว่าเฮ้ยมันไม่เป็นที่ยอมรับมันไม่ได้จะขึ้นมาเป็นผู้นำคนไม่ได้แล้วเคยเล่าผ่านตัวเจ้าสัวจางมาแล้วครับคุณผู้ชม เจ้าสัวจางขนาดเป็นแค่สมาชิกนะยังโดนโจมตีขนาดนั้นแล้วนี่เป็นถึงทายาทเป็นลูกชายของหัวหน้าสมาคมห้ามังกรคนปัจจุบันน่ะ มันยากมากและมันเพียงพอที่เจ้าสัวหม่าจะใช้โจมตีและโค่นตระกูลซ่งครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะอยู่ที่การโหวตของอีก2เสียงก็คือชายเสี่ยวถงและเจ้าสัวซุนด้วยว่า จะโหวตร่วมด้วยหรือเปล่าหรือตัวของเจ้าสัวหม่าเองจะกระทำการบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่ กว่านี้อาจจะไม่ฟังใครเลยก็ได้ครับคุณผู้ชมฉะนั้นอย่าพลาดในช่วงโค้งนี้จริงๆครับเสียงดินอาจจะแผ่วๆลงไปนะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นโทนเดียวกันหรือมันอาจจะแหบนิดนึงเนื่องจากว่าที่ดินหายไปอ่ะไม่สบายแล้วก็อันนี้คือเริ่มดีขึ้นนิดนึงแต่ว่าเสียงอ่ะ มันยังไม่ปกติมากถ้าเกิดพูดเยอะมันก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็พยายามที่จะนำเสนอแล้วก็ติดตามละครต่อไปขณะที่ตัวของเทียนครับคุณผู้ชมระเบิด ความรู้สึกอย่างที่ดินบอกไว้นะครับคือไม่ใช่แค่เทียนนะทั้งเทียนกับจิวระเบิดความรู้สึกออกมาซึ่งดินรู้สึกว่าเฮ้ยดินชอบมากเลยที่อย่างที่ดินบอกเลยว่ามันถึงเวลาแล้วอะที่เขาต้องแบบบอกรัก แล้วมันเกินความคาดหมายอีกคือเขาระเบิดความรู้สึกที่แบบมันอยู่ในใจแบบส่วนลึกออกมาเทียนถึงขั้นบอกความลับเรื่องราวที่เขาผ่านมาในชีวิตทั้งหมดในขณะที่จิวก็ไม่ได้กักความรู้สึกอีกต่อไปแล้วครับมันจึงทำให้เขา ทั้งคู่อะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย เขารักกันมากขนาดไหนที่ผ่านมาเขาพยายามฝืนหรืออะไรกันขนาดไหนวันนี้แบบมันมากเพียงพอแล้วจริงๆดินว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาควรจะมีความสุขกันหรือเปล่าแต่ท่ามกลางความสุขที่มีอยู่อ่ะ มันควรจะแบบพองโตไหมแต่มันกลับเป็นช่วงที่มีอุปสรรคถาโถมเข้ามาฉะนั้นเอาใจช่วยครับส่งกำลังใจช่วยให้กับจิวแล้วก็เทียนครับมันน่าติดตามนะว่าละครคุณชายจะนำเสนอออกมายังไงครับคุณผู้ชม อาจจะทำให้เรา ฉุกคิดอะไรบางอย่างได้ท่ามกลางยุคพ.ศ.ปัจจุบันนี้ โดยการเล่าผ่านเรื่องราวที่บอกว่าเล่าย้อนกลับไปถึง 91 ปี และทิ้งท้ายที่ยังชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับที่วันนี้เนี่ย ตัวของจิวตัวของแม่บัวได้เป็นตัวแทนของพวกเรานะครับในคำพูดในการตั้งคำถามว่าเอ้าเฮ้ยทำไมคุณทำงานดีคุณตั้งใจทำงานทำไมคุณถึงจะขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลเป็นหัวหน้าสมาคมไม่ได้ล่ะนี่จิวถามขณะที่แม่บัวถามว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงอย่างที่เจ้าสัวกังวลหรือมันเป็นตามความฝันว่าคุณชายเทียนเป็นต้วนซิ่ว แล้วมันยังไงอ่ะคุณชายเทียนก็ไม่ผิดแต่สุดท้ายเจ้าสัวซ่งยังยืนยันตามเดิมว่า มันไม่ได้ไงมันไม่เป็นที่ยอมรับ ใช่ครับแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกแต่มันไม่เป็นที่ยอมรับไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะคุณผู้ชมฉะนั้นติดตามไปด้วยกันนะครับกับละครคุณชายช่องวัน31ดินชวนดูสดทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:00 นทางช่องวัน31และคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ทางแอปวันดีนะครับโดยแอปนี้นะครับนอกจากจะดูย้อนหลังได้เนี่ยยังสามารถดูสดทางออนไลน์ได้ด้วยนะแล้วพอละครจบปุ๊บเขาก็ลงให้เราดูย้อนหลังทันทีทางแอปวันดีเวลา 4 ทุ่ม 4 ทุ่มคือลงเลยนะแล้วก็โหลดแอปนี้เนี่ยโหลดฟรีดูฟรีไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ยังสามารถดูได้ภาพมีคมชัดแต่ถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิกเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถไปเล่นลูกเล่นอะไรต่างๆเพิ่มเติมได้ก็ลองไปศึกษารายละเอียดทางแอปวันดีดูนะครับและถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนติดตามละครคุณชายช่องวัน31ไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมติดตามกับดินได้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมและมาแสดงความเห็นแลกเปลี่ยนคุยกันเสมอเลยนะครับวันนี้ไปแล้วพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ